นักแสดงทุกคนยินดีด้วยได้เลิกบวงสรวงแล้วหยดฝนกลิ่นสนิม
ค่ะ
ครับคุณครับมาท่าน
ฟ้าก่อนเลย
ค่ะ
ดีใจแค่ไหนคะ
อ๋อดีใจมากค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเราถ่ายกันค่อนข้างที่จะคิวเรื่องของคิวเรื่องของ production ก็ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลย แล้วก็พวกเราก็เต็มที่กันทุกๆคน ก็ถึงเวลาที่แบบว่า แฟนคลับรอคอยกันมาเนิ่นนานเนาะสำหรับซีรีส์ที่เป็นแนวแบบยูริแล้วก็มีการสืบสวนมีอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มความสนุกที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ก็จะได้รับชมพร้อมกันในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
แล้ววันนี้ก็คืออบอุ่นมากบรรยากาศวันนี้ <laughs>
อุ่นมากค่ะอุ่นอุ่นจนเปียกไปเลยค่ะตอนนี้ก็ดีใจที่แบบว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าแฟนคลับจะมากันเยอะขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแฟนคลับหลากหลายของนักแสดงหลาย
เออ
ๆ ท่านที่มาในวันนี้ค่ะ
อ่ะชาล็อตค่ะรู้สึกไงบ้างวันนี้แบบเฮ้ยผลงานเราใกล้ละ
ดีใจค่ะ แล้วก็จริงๆเฝ้ารอตั้งแต่เราปิดกล้องกันแล้วว่าอยากให้ on เร็วๆ เพราะว่าอยากเห็นว่าตัวเองหรือว่าเขาเรียกว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยค่ะจะสามารถตีแผ่ไปในมุมไหนได้บ้าง แล้วก็ซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมที่ตั้งเป้าไว้ก็คือกำลังจะเขาเรียกว่ากำลังจะผลิผลออกเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างสักทีค่ะ
อ่ะแล้วก็สำหรับ character ในเรื่องเนาะหมวดตุลกับหมอรันจริงๆมันตอนถ่ายมันสนุกสนานแค่ไหนเล่าแบบนิดเล็กน้อยๆ
คือจริงๆอ่ะเราก็เคยได้เล่นหลากหลายบทบาทกันแล้วแหละนะคะเป็นทั้งแบบหลากหลายอาชีพและจนมาเรื่องนี้ก็คือได้มาเป็นทั้งตำรวจแล้วก็เป็นหมอ
ค่ะ อืม
แพทย์นิติเวชอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันความยากมันมากขึ้นอยู่แล้ว คือจุดเริ่มต้นของเวลามันมาจากการเป็นนางงามแรกเรื่องแรกเลยบุคลิกที่เราจะต้องแบบว่ามีการเปลี่ยนมีการเวิร์กช็อปมีการดูของจริง ๆ เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแพทย์หรือว่าตำรวจเวลาเขาทำงานเป็นยังไง ก็ต้องทำการบ้านกันประมาณหลายเดือนอยู่กว่าที่เราจะเริ่มถ่ายทำกันอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทที่หลาย ๆ คนน่าจะยังไม่เคยเห็นอิงล็อตใน part ของตำรวจแล้วก็แพทย์นิติเวชค่ะ
หลายคนแซวว่าแบบว่าอิงฟ้าไม่น่าจะต้องปรับเยอะเพราะว่าเขาเข้มมาอยู่แล้ว
อ๋ออาจจะติดความขี้เก๊กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขาพร้อมเท่มาอยู่แล้วเออ
ปรับเยอะเลยค่ะ เรื่องแรกเลยที่แบบพี่ปอยผู้กำกับต้องคอยเตือนเราอย่างเช่นการเดินแล้วทิ้งแล้วเดินนางงามเราก็จะติดตัวแม่ติดทิ้งสะโพกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าพอมาเป็นตำรวจเนี่ยคือมันต้องอกผายอะไรผึ่งตลอดอะไรเงี้ยก็จะมี
เออ เราก็คือต้องแบบว่า
ใช่มีบ้างค่ะมีบ้าง
ชาล็อตนะคะในเรื่องเป็น
คุณหมอ
แพทย์
ก็จะเน้นไปทางการแพทย์นิดนึงค่ะ คือความรู้หรือว่าเขาเรียกว่าวิธีการที่แพทย์เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเป๊ะ 100% แต่ก็โชคดีที่มีคุณหมอนะคะ มาช่วยกำกับแล้วก็มาช่วยดูในขั้นตอน แล้วก็เขาเรียกว่าคำศัพท์ของแพทย์ก็ถือว่าเป็นการถ่ายทำที่ค่อนข้างจะโฟลว์
คำศัพท์แพทย์นี่น่าจะยากแบบว่า
ยากมากๆค่ะ
เออ
แล้วก็ต้องพูดแบบติดต่อกันด้วย แล้วก็แบบต้องแสดงว่าเราสามารถเป็นหมอจริงๆนะ เป็นแพทย์จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาสั้นค่ะ แต่เชื่อว่าออกมาดีแน่นอน
อื
ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนเรียก
ม คนเรียก
หมอแล้วก็
คนเรียกเป็นอะไร
หมวดตุลอะไรนี้ไหม
บ้าง
ตอนนี้ของหนูก็ยังเป็นโมยังเป็นแม่กุหลาบอยู่ แต่เชื่อว่าถ้าได้ซีรีส์ได้ on ไปเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ขึ้นมาจะเป็นหมวดตุลคือในบรรดากลุ่มแฟนคลับเราเนี่ยก็เรียกเราแบบสารวัตรตุลอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็อยากจะ จับกลุ่มแฟนคลับใหม่ๆ ให้ได้ดูเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่แค่กลุ่มของอิงล็อตหรือว่ากลุ่มบุคคลที่เป็นแบบสาววายหรือยูริอย่างเดียว เพราะว่าช่องเรื่องนี้เราได้ on ทางช่องวัน 31 ด้วย เพราะฉะนั้นก็คืออยากให้คนต่างจังหวัดดูได้และรู้จักพวกเราใน part ของหมอรันแล้วก็สารวัตรตุลอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนแซวไหมคะว่าให้สารวัตรตุลขอจับหน่อย
มีค่ะมีหนูก็เลยถามว่าจะให้จับตรงไหน
อ่ะถ้าเขาเล่นมาแล้วเราจะตอบว่าอะไร
ก็อยากให้จับตรงไหนได้หมดใช่
แล้วฝั่งนู้นบ้างค่ะ เป็น character อะไรยังไงเอ่ย
เอิญอ่ะเริ่มพี่เอิญก็คือ character คือชื่อเบลค่ะ จริงๆไม่อยาก spoil มาก เพราะว่า เรียกว่าเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ หลักๆก็จะเป็นพี่ๆทุกคนมากกว่า เพราะว่าถ้า spoil ไปก็คือจะรู้เนื้อเรื่องหมดเลยใช่ เก็บไว้ดีกว่า
เราไม่ได้
เราไม่ได้
อาจารย์ค่ะ
ค่ะก็มีนารับบทเป็นผู้กองจิวค่ะ ก็จะเป็นมือขวาของสารวัตรตุลก็คือจะอยู่ติดกับสารวัตรตุลเลยทำคดีด้วยกัน แล้วก็ แค่นี้นะกัน
เป็น character ตำรวจเหมือนกัน
คือจะบอกว่าเรื่องก่อนที่เป็นบางกอกคณิกาคือเราก็เป็นโสเภณีเหมือนกัน แต่เรื่องนี้ก็มาเป็นตำรวจเหมือนกัน ก็ใช่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายเรา
แต่เรื่องที่แล้วเราอยู่คนละฝั่งกัน เรื่องนี้เราทีมเดียวกัน
งั้นเรื่องนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรไปคู่กันเลย
ใช่ค่ะ
ตีคู่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรวัดกันยังไงคะความเท่นี่คือให้ยังไง
โหเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย
เราเป็นลูกกระจอกเป็นลูกกระจอก
เรียกว่าเป็นผู้ติดตามผู้ติดตาม
ใช่ทำตามคำสั่ง
part love พาย part อะไรยังไง spoil ได้ไหมคะ
ก็มีค่ะ แต่ของคู่หนูอาจจะไม่ได้เยอะมากใน part ความรักแต่ก็จะ กับหมอเมย์ค่ะ
กับหมอเมย์
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นแบ่ง
ใช่
อ่ะหมอเมย์ค่ะ
หมอเมย์ค่ะ
ก็หลินนะคะรับบทเป็นเมย์ค่ะ จริง ๆ ไม่ใช่หมอนะคะ เป็นนักพิษวิทยา แต่ว่าทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกับเชอรันนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ แล้วก็ เสิร์ฟความหวานแค่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับจิวค่ะ
กุ๊กกิ๊กเลเวลไหนกุ๊กกิ๊กเลเวลไหน
ไอ้ยรอดูค่ะ
เด็กๆเด็ก
เด็กๆ
เบาๆอนุบาล
น่ารักน่ารักนี่คือแบบช็อกเลย
ถ้าแบบหนังผู้ใหญ่ต้องไปคู่นู้น
เฮ้ย
หนังผู้ใหญ่เราให้แบบว่า
แบ่งกันเลยใช่ไหม
คำจำกัดความคู่เราคือเบาๆ
ใช่
ถ้าให้สามคำคู่ตัวเองอะคะ
สามคำเหรอคะ อ่ะ
ดีนะ
อ่ะช็อตเลย
puppy love ละกัน
Puppy love
หนังผู้ใหญ่
สาวค่ะในเรื่องรับบทเป็นอะไร
และฉัตรค่ะรับบทเป็นชิวาค่ะ เป็นนักข่าวสาวค่ะ ก็ค่อนข้างพลิกบทบาทด้วยวิธีการพูดซึ่งเป็นปัญหาหลักเลย แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้พัฒนาการพูดของเราเพิ่มมากขึ้นด้วย
อาชีพนี้เท่
เท่ค่ะ
เป็นนักข่าวต้องเรียนรู้จากอะไรบ้างคะในเรื่องสืบอะไรยังไง
ใช่ก็เหมือนเราต้องพยายามหาความจริงหาทุกอย่างให้ออกมาประชาชนได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วโดยปกติ <laughs> แต่แค่ว่าวิธีการพูดหรือวิธีการสื่อสารมากกว่าที่เราต้องเรียน รู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าเป็นสีสันหรือว่าเป็น ตัวไคลแม็กซ์ที่ต้องสืบอะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่ค่ะเราก็แค่หาความจริงไปเรื่อย
ผม
ไปเรื่อย
มาถึงอิงฟ้ากับชาล็อตบ้างหลายคนบอกว่าคาดหวังคู่เราก็ทำมาค่อนข้างหลากหลายเนาะอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง masterpiece ว่าที่ masterpiece ได้ไหมคะ ผลงาน
ก็ จริงๆเคยเล่นด้วยกันมาก่อนหน้านี้ก็จะมี ทั้งหมด 2 เรื่องค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 3 ถ้าสำหรับใน part love scene หรือว่าความรักอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็คือจะมีความโหดขึ้น แต่ว่าช่วงเวลาที่เราถ่ายทำเราถือว่าเป็นเรื่องที่ถ่ายแล้ว flow ที่สุดตั้งแต่เราถ่ายมาอะไรเงี้ยอาจจะด้วยความที่เหมือนพอต่างคนต่างไปฝึกฝนเพิ่ม หรือว่าได้ไปร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นๆเพิ่มพอกลับมาเจอกันครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นค่ะ
ก็คือเรียกว่าเป็นการทำงานที่แบบมองตามันรู้ละ
อืม
ว่ายังไงไม่ต้องสื่อสารกันเยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วฝากในค่ะ
ค่ะก็ ฝากซีรีส์นะคะหยดฝนกลิ่นสนิมไว้ด้วยนะคะ จะสามารถดูได้นะคะ ก็คืออีกไม่กี่วันนี้แล้ววันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะ ทางช่องวัน 31 นะคะ หรือว่า uncut unseen ต่างๆนะคะ ฉากพิเศษพิเศษเราจะฉายนะคะทางช่องแอปพลิเคชันของ iQIYI นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะมีทั้งหมด 10 ตอนค่ะ อาทิตย์ละ 1 ตอนด้วยกันยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ มุมมองความรักของยูริแต่ว่าความพิเศษของเรื่องนี้ก็คือเราตีแผ่ในเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมในสังคมด้วย เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งความสนุกที่ครบรสไม่ว่าจะเป็นดราม่า love scene โรแมนติกต่างๆนะคะ รวมถึงฉากบู๊ production ทีมงานเบื้องหลัง เราก็ตั้งใจกันทุกๆคนฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมค่ะ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนมาค่ะเขาเรียนรู้วงการแล้วใส่มาอย่างเดียวพอ
อายุเชิญหน่อยค่ะ